อ่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี เรามาต่อกันสูตรเด่นล่างนะคะ สูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่านะคะสองตัวมาตัวนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะมาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี อ่า หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ ที่เรามาตั้งนะคะ มาคำนวณพร้อมๆกันเลยนะคะ เอฟ ซี เอาสองนะคะ มาบวกเก้าบวกเก้านะคะ ก็ลงท้ายเลขศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งค่ะ เข้าที่หลักหน่วยนี้นะงวดที่หนึ่งนะ อ่ะงวดที่สองค่ะ เอาเอาห้านี้นะมาบวกสองบวกสองนะก็เป็นเก้าค่ะ เก้าศูนย์นะคะ ก็ยังเข้าที่ ศูนย์นี้นะ หน่วยแล้วก็มาสิบนะคะ เอาห้านะคะมาบวกสองบวกสองนะคะ ก็ยังเป็นเก้าค่ะ เก้าศูนย์ค่ะ ก็มาที่ หลักสิบนี้นะคะ ต่อกันงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอาเก้านี้นะคะมาบวกหกบวกหกนะคะ ก็ลงท้ายเลขหนึ่งค่ะ หนึ่งสองนะคะ อืมเข้าที่ตัวเลขสองนี้นะ มาหลักสิบนะคะ รู้สึกว่าหลักสิบ มาประมาณสามงวดแล้วนะ หลักหน่วยแค่งวดเดียวนะคะ มาต่อกันงวดที่ กำลังจะออกนี้นะคะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ ก็เอาสองค่ะ มาบวกสี่บวกสี่นะคะ ก็ยังเป็นศูนย์ค่ะ ศูนย์หนึ่งนะ อ่า เอฟ ซี คิดว่าจะมีไหมคะ ศูนย์กับหนึ่งนะคะพี่ช้างคิดว่า สองตัวนี้น่าสนใจอยู่นะคะ เออมีชนกันอยู่นะคะ ตัวเลขศูนย์นี้นะคะหนึ่งนี้ก็เหมือนจะมีชนกันอยู่นะคะ เอฟ ซี ถ้าเราจะมองไปที่ตัวเด่นอย่างเดียวนะคะ งวดที่หนึ่งก็มาด้านซ้ายนะ งวดที่สองไปด้านขวานะ งวดที่สามมาด้านซ้ายนะ งวดที่สี่ไปด้านขวานะคะ ถ้างวดนี้เขาจะมาด้านซ้ายนะคะ ก็ตัวนี้ช้างก็คิดว่าเออน่าสนใจอยู่นะ ตัวนี้นะถ้าว่าเขายังเดินต่อนะคะ ก็จะเป็นสูตร อ่าสูตรนี้นะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เนี่ย สูตรนี้นะเขาเคยเข้าอยู่นะคะ เขาเคยเข้า งวดนี้เนาะอ่าแล้วก็จะเป็นตัวเทียบชนกันนะงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้ไม่เข้านะคะ มันหลุดไปนะคะ เขาเข้าแต่อันนี้นะเออหลักสิบล่างนะคะพี่ช้างก็เลยเอาแต่ตัวนี้เอามาทำนะคะ เอฟ ซี ก็ยังเป็นสูตรเก่านั่นแหละค่ะนะคะอ่าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันสูตรสามตัวบนนะคะ มีประมาณหกชุดนะคะ หรือเราจะเอาแค่สองตัวบนก็แล้วแต่นะคะจะมาต่อจากคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ช้างพูดผิดพูดถูกยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ แล้วก็เพิ่งตื่นก็เลยมึนๆงงๆนิดหนึ่งนะคะอ่าประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ